สวัสดีครับ วันนี้พามาชม พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อออกเหลืองนะครับ องค์นี้จะออกสีเหลือง คล้ายๆกล้วยนะครับ หรือเซียนรุ่นเก่าจะเรียกว่าเนื้อฟักทองนะครับ เป็นพระฐานสามชั้นนะครับ อยู่ในซุ้มครอบแก้ว เหมือนพระวัดระฆังพิมพ์อื่นนะครับ ก็จะมีรอย ยุบ จะมีเศษ ดำๆนะครับ ดำๆ มีเศษพระหักนะครับ ที่ผสมอยู่ในเนื้อพระนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็จะมีรอย หดตัวรอยยุบนะครับ รอยยุบของเนื้อ จะเจอเหมือนก้อนมวลสารนะครับ สีออกขาวๆหน่อย ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นนะครับ เป็นเส้น เส้นลงมายาวๆนะครับ คล้ายๆไปกดกับพวกกระดานนะครับ เป็นเส้นเหมือนเสี้ยนไม้นะครับ เป็นเส้นเนี่ย เส้นแนวทางเดียวกันลงมาครับ พวกไม้กระดานครับ นี่จะเห็นมวลสารนะครับ มวลสาร มีจุดดำๆ เนี่ยก้อนมวลสารนะครับ ต้องตะแคงดูนิดนึงเพราะเนื้อเขาเหลืองนะครับ องค์นี้เนื้อจะออกเหลืองเลย แต่จะสังเกตได้ครับมวลสารจะเป็น สีต่างกับเนื้อนะครับ เป็นจุดขาวๆนี่ครับเห็น มวลสาร ดูให้ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นรอยหลังเหมือน เป็นเส้นนะครับ กดกับพวกกระดานพวกไม้เสี้ยนไม้นะครับ เป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนไป นี่จะเป็นคล้ายๆพวก เนื้อพวก เนื้อพระซุ้มกอครับพวกเศษ หักๆที่ตำลงมาผสมในเนื้อครับ จะออกเป็น แดงๆเห็นครับ เศษพระแตกหักครับ ที่ผสมลงมา ซุ้มนะครับซุ้มจะวิ่งลงมาครอบพระไว้นะครับ เนื้อออกเหลืองนี่จะหายากนะครับ พบเห็นน้อยครับ สมบูรณ์จะมีน้อย องค์นี้ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สภาพเลย ไม่ค่อยมีรอย แตกรอยอะไรนะครับ พระไม่มีรอยแตกรอยละรอยแตกรอยหักนะครับ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ